สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับสองป้าเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าจะพากินพาเที่ยวที่ร้านอาหารเคียงเลค่ะ ก่อนจะมาทานอาหาร เรามาชมบรรยากาศรอบๆร้านอาหารกันดีกว่าค่ะ ที่เห็นด้านซ้ายมือคือประภาคารค่ะ ที่เราเห็นด้านหน้านี่คือเกาะสองค่ะ สาธารณรัฐเมียนมา มองจากร้านอาหารเห็นชัดเจนค่ะ ร้านอาหารเคียงเลเป็นร้านที่กว้างค่ะ มีวิวทะเลสวยมากในยามเย็น มีที่ให้นั่งผ่อนคลายด้วยชมบรรยากาศชิลๆมากเลยค่ะ ร้านอาหารเคียงเลอยู่ที่ตำบลปากน้ำจังหวัดระนอง ถึงเวลาอาหารมื้อเย็นของเราแล้ว อาหาร signature ของร้าน ทะเลเผา สังเกตว่าทุกโต๊ะจะสั่งเหมือนกัน ก็จะมีพวกอาหารทะเล ปู กุ้ง หอย ปลาหมึกค่ะ จานนี้รสชาติกลางๆ ต้มข่าทะเลหม้อนี้รสชาติเข้มข้นดีค่ะ ปลาทรายทอดขมิ้นเนื้อปลากรอบหอมกลิ่นขมิ้นกับกระเทียมอ่อนๆค่ะ จานนี้ค่ะเด็ดน้ำพริกปูรสแซ่บจัดจ้าน มีเครื่องเคียงผักหลายอย่างถูกใจป้าที่สุดค่ะ ปลากระพงนึ่งมะนาว รสชาติเหมือนทุกๆร้านค่ะ จานสุดท้ายค่ะ มีผัดกระเฉด โดยรวมอาหารอร่อยค่ะ รสชาติดี ที่สำคัญวิวดีด้วยค่ะ มาตอนเย็นๆจะได้ชมบรรยากาศ พระอาทิตย์ตกดินฝั่งพม่าด้วยค่ะ
อ่ะพูดแต่ไว้เจอกันที่หน้าเหรอ
เออโถ
เอานึกว่าจะพูดใหม่เลย
ไม่พูดใหม่แล้วพูดอันนั้นดีแล้ว อ่ะ อย่าลืมนะคะทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าด้วยนะ
กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย